กาย ยามที่ท่านจากไปให้เราได้เลี้ยงวิญญาณ
สวัสดีค่ะเฟื่องฟ้า Channel นะคะตอนนี้เฟื่องก็อยู่ที่
วันนี้นะครับ
วัดนาโคกค่ะ
เราคงจะไม่ใช่เป็นคนที่บอกรักพ่อรัก
ตำบลนาโคกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
นะ ชีวิตเราจะได้สำเร็จผลอ้าวหนูน้อยทำบุญหนึ่งร้อยบาทสิบยี่สิบเรามาให้นะครับของดีตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
นะครับมาให้ครับเราแจกจริงๆอยากจะให้ได้นะ
ไหว้พระหลวงพ่อสัมฤทธิ์ค่ะ
นะครับ สามคืนที่แล้วมาเนี่ยนะจ๊ะนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อตรงนี้ตรงนี้เลยจุดตรงนี้นะครับ และก็ถึงมีอย่างนี้อย่างเดียว
พามาชมบรรยากาศงานวัดค่ะ
นะหลวงพ่อฤทธิ์มีอย่างนี้เดียวครับมานะครับมานะครับมาเลยครับเชิญนะจ๊ะนะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาเที่ยวงานวัดนาโคกค่ะ
ท่านผู้ใดมีศรัทธาครับมากราบเท้าศรัทธาหลวงพ่อสัมฤทธิ์มาตรงนี้
เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศในงานด้วยกันนะคะ
แล้วเอาของดีไปจ้ะ นะครับหมดแล้วเราก็จะหมดเลยนะเมื่อคืนพ่อเรียนขัดไว้
นี้ต่อคิวซื้อขนมนะคะ นี่กำลังทอดแบบใหม่ๆเลยนะคะ นี่เรียกว่าขนมกงนะคะ เป็นขนมพื้นบ้านนะคะที่หากินยากค่ะ เฟื่องก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ เพิ่งจะเคยเห็นค่ะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศการทอดให้ได้รับชมกันค่ะ บรรยากาศการรอซื้อขนมนะคะ นี่นะคะ ได้กันทีละคนรอคิวยาวเลยนะคะ เฟื่องก็อยากจะลองนะคะ แต่ว่าคิวยาวมากค่ะ ก็รอไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศในงานต่อค่ะ
นะครับขอประสบความสำเร็จคืนชั่วครึ่งชั่วโมงครับ
มะขามหวานลงละร้อยสามสิบค่ะ ข้าวหลามนะคะ นี่ก็ข้าวโป่งขนมพื้นบ้านทางอีสานค่ะ กำลังย่างใหม่ๆเลยนะคะ ในงานก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ ออกบูธขายของกันเยอะค่ะ ก็จะเป็นของกินเยอะนะคะ เลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่ร้านไก่ย่างนะคะ ย่างสดๆแบบนี้เลยค่ะ ร้านส้มตำนะคะ ร้านน้ำ ลูกชิ้นทอดก็มี เสียงที่ได้ยินนี้นะคะ ก็จะเป็นการเทสเสียงนะคะของ หน่วยหนังกลางแปลงค่ะ มีสองจอปะทะกันนะคะ วัชรินทร์กับสุดใจอินเตอร์ค่ะ เสียงกระหึ่มมากเลยค่ะ เฟื่องก็ต้องอยู่ไกลๆนะคะ ไหวค่ะ เสียงกระเทือนมาก เทสระบบเครื่องเสียงนะคะ เทสระบบเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอฉายช่วงสามทุ่มค่ะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศการวัดให้ได้รับชมกันค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ